สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันตรุษจีนครับเจอกันวันตรุษจีนนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับขอให้ทุกคน เฮงๆรวยๆนะครับตลอดปี 2519 นี้แล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับ วันนี้มวยไทยพันธมิตรมวยวันจันทร์ที่ตะวันนานะครับเดี๋ยวจะออกสตาร์ทเวลา 18 นาฬิกา เหมือนเดิมช่องทางในการติดตามนะครับเหมือนเดิมนะครับช่องทางในการติดตามเปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้แก้มือล้างตาคาใจกันมาจากไฟที่ผ่านมาล่าสุด เด่นทักษิณสารฝันกีฬานาทวีกับทางด้านของเพชรพิชิตสมคิดดียิ่งน้องชายของวันพิชิตซ้อมอยู่ที่เดียวกับพี่อยู่ที่บางลีนะครับอยู่ที่ค่ายเอราวัณนะครับของพี่นายกลี ที่ยะลานะครับเพชรพิชิตสมคิดดียิ่ง น้องชายของวันพิชิตพี่ชายชนะไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันนี้ถึงคิวของน้องลากแค้นทางด้านของเด่นทักษิณสารฝันกีฬานาทวีนะครับคู่เนี้ยบอกแบบตรงไปตรงมาเลยนะถ้าใครขวางหน้าเป็นเนี่ยได้เปรียบใครขวางหน้าเป็นเนี่ยได้เปรียบผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับอยู่ที่ว่าใครจะขวางได้นะครับครั้งที่ผ่านมาเนี่ย อาวุธทางด้านของเพชรพิชิตเนี่ยไม่แพ้แต่วันนั้นบรรยากาศเป็นรองต่อยเสร็จดูไม่น่าแพ้เลยแต่กรรมการชูให้ทางด้านของเด่นทักษิณชนะไป วันนี้แก้มือล้างตากันใหม่อีกทีหนึ่ง นะวันนี้แก้มือล้างตากันใหม่อีกทีผมไปที่ทางด้านของเพชรพิชิต เหตุผลเพราะว่า ผมดูว่าคราวที่แล้วอาวุธมวยมันไม่แพ้นะครับอาวุธมวยมันไม่แพ้คู่นี้ ขาใจกันมาเมื่อ3 เดือนที่แล้วเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ20 ตุลาคม 2568 ทรงเดียวกันเลยจังหวะเตะเข่าเหมือนกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปใครขวางหน้าเป็นเนี่ยได้เปรียบแต่วันนี้ผมไปเพชรพิชิต คู่ที่2ครับเมืองบัวงาม มาทั้งบัวเงินแล้วก็บัวงามวันนี้นะครับเป็นพี่กับน้องไม่ใช่แฝดอยู่กับพี่สันติอุบลค่ายนี้ค่ายใหญ่ค่ายดังอยู่แล้วนะครับอยู่ในความดูแลของพี่อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับเมืองบัวงามก่อนเมืองบัวงามเจอกับเพชรพยัคฆ์ธนพลรีสอร์ทเพชรพยัคฆ์ธนพลรีสอร์ทเช็คข้อมูลมาล่าสุดก็คือเพชรพยัคฆ์บังมัดของตันเพชรพยัคฆ์หนึ่งชัยวัฒน์บังมัดของตันตัวนี้เก่าเกมกระดูกดีเบอร์มวยมันต่อยระดับพวกติงลี่ผัดแพ้ไปชนะกับติงลี่ชนะเพชรบ่วงแก้วแล้วล่าสุด ไปแพ้ทางด้านของเสือวน้อยพุ่มพันม่วง แพ้เบียดชนิดต้องบอกเลยว่าน้ำลายขมคอที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนี่คือข้อมูลล่าสุดมาเลยนะครับเพชรพยัคฆ์เก่าเกมกระดูกดีเพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันหายไปเดี๋ยวติดตามรายละเอียดในช่วงไลฟ์สดแล้วกันวันนี้ต่อยกับเมืองบัวงาม เมืองบัวงามท็อปไพลียิมนะครับหรือว่าแก่งใหญ่นั่นแหละของพี่สันติวนอยู่ที่เดียวกับดอกไม้ไฟอยู่ที่เดียวกับดอกไม้ป่าอยู่ที่เดียวกับมวยดังๆอีกบาทเลยนะครับพี่สันติทำมวยดีมาก ผมบอกอะไรสันติอุบลเนี่ยทำมวยดีมากๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดในช่วงไลฟ์สดเพราะตรงนี้ผมมีเวลาน้อย เมืองบัวงามกับทางด้านเพชรพยัคฆ์ ได้เสียเลยผมบอกให้เลยว่าได้เสียนะครับได้เสีย นะเมืองบัวงามก็ดาวรุ่งอนาคตดีมีอนาคต มวยขวาวุธครบจังหวะเตะเข่าแล้วทรงดีด้วยนะครับในขณะที่เพชรพยัคฆ์เก๋าเกมกระดูกดีจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายนอกได้ในเหนียวเพียงแต่ว่าข้อเสียของเพชรพยัคฆ์คือมันหายไปแล้วตอนนี้มาอยู่ที่ธนพลรีสอร์ท มาอยู่ที่ธนพลรีสอร์ทนะครับ ยังคงเป็นมวยของพี่หนึ่งชัยวัฒน์ ไฟเขียวให้น้องมาต่อยได้จะได้ทำมาหากินนะครับเพราะพ่อแม่เนี่ยไปทำมาค้าขายอยู่ที่นั่นแหละธนพลรีสอร์ทอยู่ที่สระแก้วนะครับแถวนั้นแถวนั้นแหละคู่ที่2ของวันนี้ไปเพชรพยัคฆ์เลยเก๋าเกมกระดูกดีนะครับเก๋าเกมกระดูกดีผมบอกให้เมืองบัวงามไม่ได้ชนะเพชรทางด้านของเพชรพยัคฆ์ง่ายๆนะครับ แล้วก็มาถึงคู่ที่3คู่รองของวันนี้เดอะเล็กกับทางด้านของอัตพลเล็ก เวทเล็กชื่อใหญ่คู่นี้นะครับใต้เจอใต้สตอเดือดแน่นอนนะครับ เดอะเล็กรูปร่างจะเสียเปรียบหน่อยนึงแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยดีกว่าแล้วยืนระยะมั่นคงกว่าแล้วเดอะเล็กเป็นมวยที่แพ้ยากนะครับเด็กเก่งจากเกาะภูเก็ตเลยลูกศิษย์ของไมเคิลสอนตระกูลพันธ์แล้วก็สกัดเพชรนะวันนี้ต่อยกับอัตพลเล็กสวนจากคาเฟ่อัตพลเล็กเนี่ยตอนมาใหม่ๆติดตาแต่ว่าต่อยไปต่อยมาเนี่ยกลับมาสู่ฟอร์มเดิมสมัยก่อนตอนเล็กๆเลยนะครับจังหวะฝีมือดีนะครับของจากโก้ VIP ขึ้นเวทีในวันคล้ายวันครบรอบวันเกิด birthday จากโก้ด้วยนะครับคู่นี้ไปที่ทางด้านของเดอะเล็กส่วนคู่เอก ฉลามดำเตะซ้ายต่อยซ้ายได้หนักได้แรงนะครับแต่ว่าปลายปลายลุ้นปลายปลายฉลามดำถ้าถอดใจก็แพ้ได้นะครับพันลำเขาเกมกระดูกดีนะครับต่อยมานานแล้วช่วงหลังๆฟอร์มดีด้วยนะครับชนะมากกว่าแพ้แล้ววันนี้ต่อยในบ้านต่อยในถิ่นต่อยในถ้ำ นะครับทางด้านของพันลำเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเดชอนันต์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ตรงเนี้ยเดี๋ยวรอดูนะครับบรรยากาศของทีมงานกลุ่มพลังใหม่สอสมหมายเนี่ยอยู่ที่มุมแดงหมดเลยนะครับ ผมชอบทางด้านของฉลามดำมากกว่านะครับชอบฉลามดำมากกว่ารอบที่2นะครับรอบที่2นะชอบเจ้าบุญนำ รอบที่2ชอบดาวิดรอบที่2นะครับชอบมังกรเพชรเพิ่งมาเปิดตัวไฟแรกวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับโชคดีนะครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ